สวัสดีครับ ในที่สุดมหากาพย์การย้ายทีมของเออร์ลิง ฮาลันด์ว่าที่กองหน้าที่ดีที่สุดในโลกก็ได้บทสรุปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยผลมันจบลงด้วยการเซ็นสัญญาเข้าร่วมทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งปัจจุบันแมนซิตี้ภายใต้การคุมทัพของเป๊ป กวาร์ดิโอลาแม้ว่าทีมของพวกเขาจะไม่มีกองหน้าตัวเป้า แต่ทว่าแมนซิตี้ก็ยังเป็นทีมที่มีเกมรุกโหดที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกจากการยิงไป 89 ประตู และยิงประตูได้มากเป็นอันดับที่ 3 ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่ 29 ประตู ซึ่งลองคิดเล่นๆ ถ้าในฤดูกาลหน้า เควิน เดอบรอยน์แอสซิสต์และมีกองหน้าตัวเป้าคมๆอย่างเออร์ลิง ฮาลันด์ยิงประตู เกมรุกของแมนซิตี้จะโหดมากขึ้นกว่าเดิมขนาดไหน โดยในวันนี้เราจะมาลองจัดทัพ 11 นักเตะสุดโหดของแมนซิตี้ในฤดูกาลหน้า หลังจากได้เออร์ลิง ฮาลันด์มาร่วมทัพ ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่าง UFA 2U ดูบอลสนุกมากขึ้นกับ UFA 2U สนใจแอดไลน์ไปที่ @UFA2U ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่คอมเมนต์ใต้คลิป โดยระบบการเล่นของเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่เขาใช้บ่อยที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นระบบ 4-3-3 ติกีตาก้าอันเลื่องชื่อ โดยเรามาเริ่มกันที่ผู้รักษาประตู แน่นอนว่ามันยังคงเป็นที่ของเอเดสันผู้รักษาประตูทีมชาติบราซิลวัย 28 ปี ซึ่งหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้แมนซิตี้กลายเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีก นอกจากกองหลังที่ยอดเยี่ยมแล้ว ก็คงจะหนีไม่พ้นความเหนียวแน่นหนึบของเอเดสันที่ทำให้แมนซิตี้เสียไปเพียง 21 ประตู จากการลงเล่น 35 นัด พร้อมกับเอเดสันที่เก็บคลีนชีตไปถึง 20 นัด ส่วนในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กลูเบน ดีอาร์ตกองหลังทีมชาติโปรตุเกสจะยังคงยืนประจำการเป็นหัวใจแกนหลักในเกมรับของทัพเรือใบสีฟ้า ซึ่งอีกหนึ่งเซนเตอร์แบ็กที่จะมายืนจับคู่กับเขาก็คงจะเป็นไอเมริกลาป็อกกองหลังชาวสเปน ที่อาจจะสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกับจอห์นสโตนเซนเตอร์แบ็กทีมชาติอังกฤษ ส่วนในตำแหน่งแบ็กซ้ายในเวลานี้คงไม่มีแบ็กคนไหนโดดเด่นเกินกว่าเจ้าคันเซโลอีกแล้ว ลงเล่น 33 นัด ยิง 1 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์นี่คือสถิติสุดสวยหรูของเจ้าคันเซโลในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ซึ่งหนึ่งในจุดแข็งของคันเซโลก็คือการที่เขาเล่นได้ทั้งแบ็กซ้ายและแบ็กขวา โดยผลงานนั้นอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กันทั้งสองตำแหน่ง โดยในตำแหน่งแบ็กขวาของแมนซิตี้ คายวอลเกอร์จะยังคงรับหน้าที่ในการดูแลกาบขวาของทัพเรือใบสีฟ้า โดยถ้าไม่มีอาการบาดเจ็บรบกวน คายวอลเกอร์ถ้าจะเป็นแบ็กขวาหมายเลขหนึ่งในดวงใจของเป๊ป เพราะทั้งฝีเท้าและประสบการณ์ของเขาคือแบ็กขวาระดับท็อปในฟุตบอลยุคปัจจุบัน ส่วนในแดนกลางคาดว่ายังไงซะโรดรี้จะยังคงยึดในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับของทีม เพราะในฤดูกาลนี้เขาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นทั้งเกมรับที่ช่วยปัดกวาดแนวรุกของคู่แข่งจนทีมเสียประตูไปเพียง 21 ประตูในลีก และเกมรุกที่โดดเด่นจากการทำไป 6 ประตูกับอีก1แอสซิสต์ทั้งๆที่เขาเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับ ส่วนกองกลางอีก 2 คนยังไงซะหนึ่งคนที่ต้องมีแน่นอน 100% ก็คือเควิน เดอบรอยน์นักเตะที่เป็นหัวใจสำคัญในแดนกลางของแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยจากการลงเล่น 42 นัด เดอบรอยน์ซัดไป 15 ประตูกับอีก 13 แอสซิสต์ซึ่งไอเดียในเกมรุกที่ร้อนแรงของแมนซิตี้ล้วนแล้วแต่มาจากมันสมองของเขาทั้งสิ้น ส่วนกองกลางคนสุดท้ายถ้าข่าวลือที่ว่าแมนซิตี้จะทำการเซ็นสัญญาคว้าตัวปอล ป็อกบามาร่วมทัพไม่เกิดขึ้น ในตำแหน่งนี้ก็คงเป็นที่ของแบร์นาโด ซิลวาที่จะสลับหน้าที่กันลงกับอิลคาย กุนโดกัน ในส่วนของเกมรุกทางฝั่งซ้ายน่าจะถึงเวลาของฟิลโฟเดนเด็กนรกแตกจากทีมชาติอังกฤษที่จะยึดตำแหน่งนี้และลงเล่นเป็นตัวหลักอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งฟิลโฟเดนนั้นถือได้ว่าเป็นอนาคตของทัพเรือใบสีฟ้าอย่างแท้จริง และเป็นเด็กที่เติบโตจากอะคาเดมี่ของสโมสรและเป็นว่าที่กัปตันของแมนเชสเตอร์ซิตี้ในอนาคตอีกด้วย ส่วนเกมรุกทางฝั่งขวาชื่อของริยาดมาเลสดูแล้วน่าจะเป็นตัวเลือกเบอร์หนึ่งในตำแหน่งนี้เพราะนี่คือนักเตะที่ยิงประตูให้กับแมนซิตี้ได้มากที่สุดในฤดูกาลนี้ โดยมาเลสยิงไปได้ถึง 24 ประตูรวมทุกรายการ และยังทำไปได้อีกถึง 9 แอสซิสต์และก็มาถึงในตำแหน่งกองหน้าตัวเป้า แน่นอนว่าจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากกองหน้าตัวใหม่ของทีมอย่างเออร์ลิง ฮาลันด์ว่าที่กองหน้าที่ดีที่สุดในโลก โดยจากการลงเล่น 23 นัด ยิงไป 21 ประตูกับอีก 7 แอสซิสต์นี่คือสถิติสุดโหดของเออร์ลิง ฮาลันด์กับดอร์ทมุนด์ในศึกบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้ ซึ่งการที่เขาย้ายมาร่วมทัพแมนซิตี้ที่มีเกมรุกโหดเป็นอันดับต้นๆของยุโรปบวกกับการมีเพื่อนร่วมทีมเก่งๆที่พร้อมแอสซิสต์ถวายพานให้กับเขา และการได้เรียนรู้จากสุดยอดโค้ชอย่างเป๊ป กวาร์ดิโอลา มันน่าจะทำให้ตัวเลขการถล่มประตูของเออร์ลิง ฮาลันด์ก้าวกระโดดขึ้นอย่างมาก และในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลหน้า แค่คิดภาพแมนซิตี้ที่มีเควิน เดอบรอยน์เป็นคนแอสซิสต์และมีเออร์ลิง ฮาลันด์เป็นคนยิงประตู แค่คิดขนตูดก็ลุกซู่ซ่าชูชันกันเป็นแถวๆแล้ว สวัสดีครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้ทุกคนมีความคิดเห็นว่ายังไงกันบ้างเกี่ยวกับทัพนักเตะ 11 ตัวจริงสุดโหดของแมนซิตี้ในฤดูกาลหน้ายังไงก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันที่ใต้คลิปนี้ดูได้นะครับและก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องเราขอบคุณครับ